ครับวันนี้ผมนาย Sarawin Kasinlerd บวรรหัสที่ สองเก้าหนึ่ง นะครับ ที่จะมาสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาลาวกับหลวงปู่ทวดนะครับผม วันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด เป็นครั้งที่ เก้า นะครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้า ตรงกับวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของเทพเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมามุนาทัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจตุเปคิริสิขารตเตจันตุลิเกวิมาเนทิเปรเทจคาเมตโลวนาคหเน เคหาวตุมิเคเตภูมาจันตุเทวาชราธนะวิสเมยะขังคันทัพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทธวเมสนันตุธัมมัสสนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสนกโลอายัมปทันตา ส่วนนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อุตตมากรุณิโก นาโถหิติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัตยะปาภปานินางปุเรวาปรมิสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถหิตยะสัพพปานินางปุเรตวาปรมิสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถสุขยะสัพพปานินางปุเรตวาปรมิสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา สวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอารันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปินะสนิปจาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะนโขยตุนังสุทาวสกายิกานัง เทวนังเอตทังโหสียังโหภควาสเกสุหรติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอารันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปินะสนิปจาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสินเกปจกคาถาปสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนามะพระวาบริโสสมิหิตังวาปะหัง ภาษารยะปัสสาริตังวาปาหังปัสสมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอานัสสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกัตถมาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอปราชิสังกติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกัตถมาสินัตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุตุกะ มะกังสุสาทิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลคันติปณิตาติอรโหอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคตามาสิเชตวาคีรังเชตวาบริคังอินังคีรังโอหาจามเนชาเตจรันติสุธาวิมาลาทุกามตาสุทันตาสุสุนังคติอรโหอปราเทวตาภควโต สันเกอิมังคตามาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสเตคเมสันติอปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริปริสันติติอรโหภควาภิกขุมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตังหนติ มหากตังรัตนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเตทัปปิไมหังเอตหิอเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนังคตมัฏฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสทัปปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนัตถะสาธุกังนะมสิกโรธาปฏิสามิติเอวัมภันเตติโคเตภิกขุภวโตปัญจโสสุงภควะเอตสวจัติโลกามุกัสสามิ ยะตภูมาตติตาเยสจาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันตินาโลมหังสาพิสัมพุโนอุทาธรรมานัสสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปจตเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอมันตยสถาสาวเกสเนเต เทวกายาภิกันตาเตวิชาสภิกขโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปัตถุระหูยานังอนุสนะทัสนังอภิเกสตามัตถคุงสหัสสังอสัตตสลิงตตังเอเกสหัสนังอนุสนะมัตถสุงอภิเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญญสัพพังอภินยะวะวะขิตโตนัจจกุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสนเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวิยขาภูมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกนังสมติงวนังชาสหัสสาเหโมตายขานาตามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกนังสมติงวนังสตาคิลาติสหัสสายขานาตามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกนังสมติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขานาตามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกนังสมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกนังสมิติงวนังกุมพิโรชะเหโกเววรตนิเวสนังปิญโยนังสตสาสังยักขนังปิรุปาสติกุมพิโรชะเหโกโสภะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาสัตตโรปสติอนัพนังอธิปติมหาราชัยกัสสิสมพุทธปิดาสาภาโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอุตตสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตวสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิดาสาภาโว อินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนะอุตยสัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมาราชายะสัสโสพุทธปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง อุตรัญจติสังราชากเวโลตปสาสติ ยัคขานังอธิปติมาราชายะสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทาตระโถทักขินนะวิโลโกปชิมนะวิรูปโขกุเวโลอุตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทันทรามานาอารังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทัสสาอาคูวนจานิกาสธามายากุเตนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากขินุคันตุนิคันตุจัปปนโทโอปมัญโยจัตเตวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมปลูสุริยวัจสา อิติจันเยชราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกมุภิกุนังสมติงวนัง เฮนาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตาชกากัมพรัสสตลาอาคูปยคาสหยติภิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสัตติโนเอรวโนมหาโกโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสจักคูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติตสานามังอภยนัทานาคาราชานามาสิสุปานโตเขียมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสนะมังโสพุทธังชิตาวชิระเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาสโรวาสวัสเตอิทิมันโตยสัตติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิตจาปหารัตนมจีสหสสัญจัปปริปตนังสเพโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังโลหปทามุปาขมุงสมโยธานิพทันเตภิกุนังสมติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตาขมุงวัดุนาวารุณาเทวาสมุทยาสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัตติโนทัสสิเตสถากายสัพเพนะตนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวันนะโตยสัตติโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสัมปติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจินุเวยมาจะสุปนิสาเทวาจันทมาภูปรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาภูปรักขิตานักขาตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโตสโกปะคะปุรินิโททัสเตเตสหากายสัพเพนะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตยสัตติโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสัมปติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมขีสิกขาลิวะอริกาจโรชาจะอุมาภุปานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสหากายสัพเพนะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตยสัตติโนโมทมานาภิกมุภิกุนังสัมปติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสตมาคิคาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวยสัตติโนทัสเตทัสสากายสัพเพนะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสัตติโนโมทมานาภิกมุภิกุนังสัมปติงวนังสุกากรุมาอรุณาอาคูวิคันสาสหะอุตตะหาพระโมขาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหานคชามิสกาจะยสัสสิโนทยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัตเตสถากยสัพเพนะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกุนังสัมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัสกาจะยสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาโคปนนิมิตาทัสเตสถายาสัพเพนะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกุนังสัมติงวนัง สัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะนิโน นามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคโมคตารังนาคังจันทวสิตาติตังสพพมาปรมโตจะปุตไตทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคัสสมิติงวนังสหัสสะพมะโลกนังอมาปมาทิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกโยยะเสโสทะเลสาอิสราอาคูวเจกวะสวัตเตโนเตนจะมโตอาคาหาริโตปริวัติโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาเสนาภิกามิปันสาคณสามาริยังเอถาคณถาพนถาลาเจนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามโวมุจิตกุตินังอิสถะมหาสิโนคณเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจัสรังกระเพระวังยโสบุสโกเมโคธนยันโตสวิทุโกราโสปโตทาวติสังคุโตอัตยังวเสตัญจะสพังอภิญญะวกิตนะจุกมาอามอมันตยิสถาสาวเกสเนเตมาเสนาภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนา พิจารากิหิปะกะมุงเนสังโนมปิอิชยุงสพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสติโนมนติสหบุเตหิสาวกาเตชเนสตาติสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวาพนรายประเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิพวันตุเตเชยเชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนันทีนาทีเชยเชยพระคนกระตนพระนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพระนรชีเชยเชยคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตาการีเชยเชยทุนนิมิตาโลกีเชยเชยสิงคีสุทัทานามุขชาเชยเชยวรุณมุขสาตราเชยเชยจัมบาทินาคะกุระคันธงเชยเชยคาชกลนตุรงสุกระภุชงสีหพยคาสีพาเชยเชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีเชยเชยสุขาสุขาชีวิเชยเชยธรณีตเรสทาสุชยาเชยเชยธรณีสารเตียนสทาพยเชยมังคราชลัญญาภาวะเคเชยเชยวรุณยักเขเชยเชยลักขเสสุรภุชเตชา เชยเชยพมเมนทักขนาเชยเชยราชาธิราชศาสตร์ชัยเชยเชยปัทวิงสัพพังเชยเชยอรหันตาปัจเจกะพุทธสาสวังเชยเชยมเหสุโรหโลหลินเทวาเชยเชยพมมาสุรโขเชยเชยนาโควิรุณหโกปวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยกะจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทตระโททโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตเชยธโมจะสังโฆจะทัสสัมปาโรจะเจยกังเอเตนะชยติชนะเชยโสเทภวันตุเตเชเอเตนะพุทธเตชนะสตุเตชยมังคลัง เชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังปรสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทวโมทิตาเชยตถาโพมะคณามเหสิโนเชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาเชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามโมเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุชมังคะเลอปาเจปลังเกสิเสปทวิปโภคะเลอภิสเกสพุทธนังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุตโตจะสุวิทังปมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกัตนะลปันตเถปทักขิเนโปเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุปนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตาทิขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตนังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกะเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสาเมวังเลนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนากัปปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติภัททันเตติภิกขุภควโตปัญจสวสูงภควะยตโวจติปาทาวาภิกขเวทัถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา อเปสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวัตติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมิทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวัตติวิภาคติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวัตติอภิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ปสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนันวาขมยันอปติกังเขนะคตังบุคคลใดไม่ควรตามสิ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงห่วงสิ่งที่มาไม่ถึงยะทัตเตียมปาหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วใดเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังสังคุปังตังวิธานุรูปเยบุคคลใดทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งเงียบไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนการเช่นนั้นไว้อัจเฉวกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวความเป็นไม่กิจที่ต้องทำวันนี้คล้ายความตายไม่วันพรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความเพียรกับมัจจุราชผู้มีสามารถก็มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมัตตังทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนและแลว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชม สวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราของตัวตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมยาปนิตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตตะปริสังเวชอยังกโยอาชีรังสังกายมีไม่ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอิวะบัดดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนย่อมขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรชันติการเกิดขึ้นและย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังนิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพพิหิปัตเตหิกัตตังปุญญโน อนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะอัสวิงทาเนอธิคตาติคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตานุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดอะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทธิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทธิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิทธิภควาปฏิทนะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสเม ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปุจิตาสุเถงกโรเจหะวิหารมันตะเลเทราจมัชชานาวกาจภิกขุสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคมาจเตสานิกมังจะอิสราสปนพุตาสุหิตังพวันตุเตชนะผู้ชายเยปิอันทัสสัมภวาสังเสรชาตะอนุโวปาติกาลิยานิกังธรรมวรังปฏิเตสเปปิตุกัสสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตันธรรมโมธรรมทราจปุกราสังโฆโหนตุสมังโควะอัตยะจะหิตยะจะอเมรคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุฒิงสัพพะปุเนยมะ ธรรเมอริยปเวสิเตปัสนาโหนตุสัพเพปิทาปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังเวชันโตกาเลเทววัสตุวุฒิภาวยะสัตนังสมิทธังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจาระชังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธรรเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนะคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาสุขปตาจานิโสกาหุนตุสัพเพปีปานิโนเอตตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาสรังสตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพตาหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สมงคลคาถาโหตุสมังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุเขวันตุเนรันตรังโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุเขวันตุเนรันตรังโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุเขวันตุเนรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอันตรันเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกันยังบลังอรหันตเจยระคังวันนิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมความไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาการสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามเสียงอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ